สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy ยินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสมทุกท่านนะคะ พี่จอยมาแล้วนะคะ วันนี้มากับ อ่า เกี่ยวกับเหรียญสะสมเหรียญเก่าเหรียญหายาก เหรียญโบราณ วันนี้เรามาพูดถึงเหรียญที่ระลึกที่มาแรงมากๆเลยในช่วงนี้นะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกวาระสี่สิบสี่ เป็นเหรียญครุฑนะคะ เป็นเหรียญสิบบาทโลหะสองสีวาระที่สี่สิบสี่ ครบหนึ่งร้อยปีธนาคารไทยแห่งแรก หรือว่าธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน เป็นเหรียญที่มาแรงมากๆ เป็นที่ต้องการของ เอ่อ นักสะสมนะคะ ช่วงนี้ สวยงามมากมายเลยนะคะ แล้วก็ราคาก็แรงด้วยนะคะ มีการซื้อขายจากสิบบาท มีการซื้อขายกันอยู่ที่ สองร้อย ขึ้นถึง สามร้อย บาทเลยทีเดียวนะคะ อยู่ที่ อ่า นักสะสมที่ต้องการเขา อ่า จะตกลงราคากัน เรียกว่าเป็นเหรียญที่มาแรงมากๆเลยนะคะ ลักษณะของเหรียญก็จะเป็นเหรียญกระสาบโลหะสองสี ก็จะเป็นสีขาวและสีทองนะคะ ราคาก็ชนิด สิบบาทนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึก ถ้าใครพบเจอเก็บได้เก็บเลยนะคะ สวยงามมากมาย เป็นเหรียญที่ไม่ขัดเงานะคะ วงขอบนอกเฟืองจักรสลับเรียบนะคะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางก็อยู่ที่ ยี่สิบหก มิลลิเมตร ลวดลายของเหรียญก็อย่างที่บอกนะคะ อ่า ถ้าเป็นด้านหลังของเหรียญกลางเหรียญก็จะเป็นรูปของครุฑนะคะ ใต้ครุฑก็จะมีแถบแพรจารึกข้อความว่าตั้งโดยพระบรมราชานุญาตนะคะ ใต้แถบแพรก็มีข้อความว่าธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ภายใต้ วงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่าครบร้อยปีธนาคารไทยแห่งแรกนะคะ สำหรับเบื้องล่างก็จะมีข้อความว่า สามสิบ มกราคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ประเทศไทย ด้านขวาก็จะมีเลขบอกราคา สิบ บาท ด้านซ้ายมีข้อความ คำว่าบาทนะคะ ก็ครบวาระวันที่ สามสิบ วันครบวาระนะคะ สามสิบ มกราคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ วันที่ประกาศใช้ ยี่สิบหก ธันวาคม พศสองพันห้าร้อย สี่สิบเก้า จำนวนการผลิตอยู่ที่ ห้าแสนเหรียญนะคะ ขออภัยค่ะ จำนวนการผลิตอยู่ที่ ห้าล้านเหรียญ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ สำหรับ ด้านหน้าของเหรียญนะคะ ด้านหน้าของเหรียญข้อมูลกลางเหรียญก็จะเป็นพระบรมรูปสมเด็จ พระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และก็พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงผินพระพักตร์ ทางเบื้องขวาทั้งสองพระองค์ ทรงฉลองพระองค์สากล ภายใต้วงขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์นะคะ ด้านซ้ายก็จะมีคำว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ก็จะประมาณนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆนะคะเพื่อนๆจ๋า จำนวนการผลิตเมื่อกี้พี่จอยพูดผิดนะคะจำนวนการผลิตก็อยู่ที่ ห้าล้านเหรียญนะคะ สวยงามแล้วก็เป็นที่ต้องการแล้วก็มาแรงมากๆช่วงนี้เหรียญ กระสาบที่ระลึก ชนิด ราคา สิบบาท ใครมีก็เก็บได้เก็บเลยนะคะราคาก็มาแรงมากๆเลย อย่างที่พี่จอยบอกแต่แรกนะคะ เป็นเหรียญวาระที่สี่สิบสี่นะคะ ครบร้อยปีธนาคารไทยแห่งแรก ธนาคารไทยพาณิชย์ นั่นเองนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะเป็นเหรียญที่สวยงามมากๆน่า หามาจับจองเก็บไว้นะคะการเก็บคือการออม พี่จอยเคยพูดเสมอมานะคะออมวันนี้เรามีกินมีใช้ในวันข้างหน้าออมวันนี้เพื่อให้ลูกหลานได้ศึกษาใน อนาคตต่อไปนะคะออมวันนี้เราก็เพื่อที่จะ ต่อยอดทำกำไรในวันข้างหน้าก็ได้นะคะเพื่อนๆจ๋า ขอบคุณมากมายเพื่อนๆที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกิ้งกลิ้ง แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพี่จอยด้วยนะคะหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ชอบสะสมไม่มากก็น้อย เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆจ๋า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ